สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุผู้สุคนมาพบพ้อกับมาดามฝรั่งขี้นกอีกแล้วจ้า มื้อนี้ก็บ่มีอีหยังหลาย มีเรื่องสิเว้าให้ฟังคือเก่านั่นแหล้วเนาะค่ะเนาะ กะ ปีแรกที่มาดามมาอยู่ ฟินแลนด์ค่ะ อ่า มาดามน่ะ มีโรคเบาหวาน โรคเบาหวานโรคความดันโรคไขมันมาจากบ้านเฮาเนาะของแถม มาจากบ้าน อยู่บ้านเฮาน่ะ มาดามก็กินยาตัวนี้มา เจ็ดถึงแปดปีค่ะ พอเสร็จแล้ว พอมาอยู่นี่ มาดามก็ย้านยาบ่มีกิน ก็เลยส่งเงินไปให้น้องสาว ไปเอายาที่โรงพยาบาลที่ที่มาดามประกันสังคมไว้เนาะให้ไปเอายามาให้ นางก็ไป นางก็ไปเอายามานางก็ส่ง คือตอนที่เฮ็ดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนี่บ่ได้บอกพ่อใหญ่ เรื่องของเรื่องก็คือว่าเราบ่ได้ภาษาจักสิบอกเลาว่าอิหยังพี่น้อง มาดามน่ะก็ส่งที่อยู่ให้น้องน้องก็ส่งของมา ส่งส่งยามา พอแต่ว่ายาได้รับเท่านั้นล่ะ ตำรวจพี่น้อง ตำรวจโทรเลย โทรมาหาพ่อใหญ่ เพราะว่าพ่อใหญ่แกเป็นคนการันตีเฮาแกเป็นสามีเฮามีเบอร์มีหยังเรียบร้อย เขาสิ search เบิ่งเขาสิรู้เลยพี่น้อง พอเสร็จแล้ว เขาก็ นัดเวลาเลย ให้พ่อใหญ่ไปกับมาดามไป พอไปถึงเขาให้ข้อหาเฮาว่า ส่งยาเข้ามาในประเทศเขาเพื่อ สิมาทำยาบ่ดียาเสพติดล่ะพี่น้อง มาดามก็ ตกใจแฮงพ่อใหญ่ก็แบบ เข้าใจเลาอยู่พี่น้อง เข้าใจว่าเลาโมโหให้มาดามแฮงโมโหแฮง แต่ว่าเลา เลาก็เว้านั่นแหละ แต่ว่าเราฟังบ่เข้าใจแค่นั้นเองแบบ คือเลาเว้าแบบว่า เธอเป็นหยัง เธอสิเฮ็ดหยัง เธอคือบ่บอกฉัน เธอคือบ่ถามฉันก่อนว่าเธอสิส่งยาเข้ามา เธอบ่จำเป็นต้องส่งยามาเลย ฉันน่ะจะ พอยาเธอเบิด เธอก็บอกฉัน ฉันก็จะพาเธอไปติดต่อเรื่องยาเรื่อง ตรวจเบาบงเบาหวานสิได้เอายาที่นี่กินเพราะว่า คันเธอมาอยู่นี่แล้ว เธอก็ส่ำคนของประเทศนี้ระหว่างสิเนาะ มาดามก็ได้ตั้งแต่นั่งเงียบฟังแล้วบ่บ่ บ่ต่อสู้กับเลาพี่น้องเพราะเราผิด เราผิดเต็มเต็ม เลาก็เลยบอกว่า เธอรู้บ่เธอเพิ่งเข้ามาอยู่ยังบ่ทันถึงปีเลย อืม เธอ เฮ็ดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเธอรู้บ่เขาสามารถส่งเธอกลับได้และฉันก็สะบ่สามารถสิซอยเธอได้และเธอบ่มีสิทธิ์สิเข้ามาที่นี่อีก เพราะว่าตอนนี้รายชื่อของเธอมันติดแบล็คลิสต์สีดำว่าซั่นตกใจแฮงหลายพี่น้อง ติดแบล็คลิสต์สีดำหมายความว่าสิบ่สามารถส่งอิหยังเข้ามาไผส่งออกก็บ่ได้คือในนามของมาดามนี่ส่งเข้าส่งออกบ่ได้ว่าซั่นเถาะพี่น้อง ติดแบล็คลิสต์ไปแล้ว บัดที่นี่ โอเคหลังจากไปหาตำรวจมื้อนั้นแล้วก็กลับมาบ้านพี่น้องกลับมาบ้าน ก็อยู่มาก็คิดว่าทุกอย่างจบจ่ายเงินพ่อใหญ่เสียเงินไปร้อยกว่ายูโรพี่น้องร้อยเจ็ดสิบร้อยเจ็ดสิบกว่ายูโรนี่ล่ะค่าปรับเขาเอิ้นว่าค่าปรับเนาะ บัดนี้อยู่มาบ่โดนพี่น้อง ก็โทรมาอีก ให้พ่อใหญ่กับมาดามเขาไปหาอีก ก็ไป พ่อใหญ่แล้วก็พาไปพี่น้องไปที่ตัมเปเร่แต่ก่อนนั้นอยู่บ้านอยู่คุรุอยู่หลังเก่าเนาะห่างจากตัมเปเร่นะหกสิบห้ากิโลก็ไปไปอีกพี่น้อง พอไปรอบนี้ แล้วว่า อันเธอจะเอายาไว้บ่คันเธอจะเอายาไปกินน่ะเธอก็จ่ายมาอีกร้อยเศร้าพะนะ พ่อใหญ่ก็เลยว่า บ่เอาเพราะว่าเขา เฮาน่ะไปติดต่อที่สถานพยาบาลแล้วได้ยาแล้วยาตัวเดียวกันเพื่อสิกินเราว่าจังซี่เนาะบ่บ่จำเป็นต้องเอายาตัวนี้ระวังสิพ่อใหญ่ว่า บาดนี้เพิ่นละว่า โอเคบ่มีปัญหาว่าซั่นว่าก็กลับอีกพี่น้อง กลับมาอีกมันบ่แม่นเรื่องมันบ่จบเด้พี่น้อง เขาให้เฮาไปอีกรอบที่สามนี่ก็คือไปถามว่า ฉันจะทำลายยาเธอเด้ถ้าเธอบ่เอายาคันเธอสิเอาเนี่ยเธอเธอต้องจ่ายค่ายามาอีกร้อยเศร้าอันแหละ พ่อใหญ่ก็เลยว่าบ่เอา ก็ซั่นก็สิเอายาไปทำลายก็ต้องเสียเงินจ่ายก็ต้องจ่ายเงินค่าทำลายยาพะนะ โอ้หัวสิรู้พี่น้อง อืมสรุปแล้วพ่อใหญ่เบิดเงินหลายบาทย้อนเรื่องของมาดามนี่บ่คิด บ่คิดบ่ถามบ่บอก นี่แหละพี่น้องมันเป็นการที่เฮาว่า เฮามาอยู่ในประเทศเขาเฮาเป็นต่างด้าวเฮาเป็นต่างด้าวเฮามาอยู่ แต่เฮายังมาเฮ็ดเรื่องแบบนี้อีกคือแบบ อ่าเขาเอิ้นหยังล่ะ บ่ฮู้แต่ก็ว่าบ่ถาม บ่ฮู้บ่ถามบ่เว้า อืม มันก็เลยกลับกลายเป็นว่า เสียเงินพี่น้องเสียเงิน ไปฟรีๆแถมประวัติเสียอีกพี่น้อง กะผู้ใดที่สิมาอยู่เมืองนอกเด้อพี่น้องเด้อต่างประเทศแต่ละประเทศอาจจะบ่คือกันแต่ว่าอยู่นี่ อ่าเขาเอิ้นหยัง laki เนาะ laki laki แปลว่ากฎหมายกฎหมายที่นี่มันแรงมากระวังสิ เธอบ่สังเกตเหรอ บ่บ่มีข่าวคนฆ่ากันบ่มีข่าวรถตำกันหลายคือจังอันนี้ว่าซั่นละว่านะ สังเกต อืมละว่าก็เลยบอกว่าโอ้ฉันฉันขอโทษเฮาฮู้ว่าเฮาผิดเฮาก็ขอโทษเลา ฉันขอโทษฉันบ่รู้ฉันบ่รู้ว่ามันสิเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นซั่นเนาะหลังจากนั้นมาดามก็กินยาของประเทศนี่ล่ะค่ะ จ่ายค่ายาอย่างมื้อนี่ก็ไปจ่ายค่ายามาพี่น้อง ยาสองอย่าง ยาไขมันกับยาอัน ไอ้ เบาหวานอะเบาหวานยาเบาหวานมาดามกินสองอย่างพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งนั่นก็บ่แพงปานใดแต่อันนี้ของฟอเรสิกับนี่มันแพงแฮงพี่น้องแพง แต่ก็บ่เป็นหยัง เฮ็ดงานหาเงินซื้อยากินลูกเดียวพี่น้อง อืมอันนึงพาเป็นอันนึงพาตายตัว คือร่างกายเฮายังเฮ็ดงานแข็งแรงยังเฮ็ดงานไหวพี่น้องมาดามก็สิเฮ็ดงาน ส่วนที่มันเหลือเฮาก็จะเก็บแล้วพี่น้องเนาะการที่เป็นมาดาม บ่แม่นว่าสิสวยหรู วิลิศมาหราคือในความคิดของเฮาที่ผ่านมาพี่น้อง มันเป็นแค่ตำนานเด้อพี่น้องมาดามน่ะนะ มาดามนี่คือแบบ สบายมาก ไม่ต้องทำอะไร มีสามีคอยเลี้ยงนะคะ ไปช้อปปิ้งแต่งตัวสวยๆอ๋อว่าแม่นพี่น้องนะมันเป็นแค่ตำนาน สำหรับมาดามนะแต่สำหรับคนอื่นบ่ฮู้ สำหรับมาดามกันนี่แหละมาอยู่ประเทศฟินแลนด์ ปีแรก รอรอโรงเรียนพี่น้องรอโรงเรียนภาษา อยู่บ้านหาเก็บเห็ดในป่าเก็บบลูเบอร์รี่ ขาย พ่อใหญ่เราก็สิแบบว่า ตอนแรกก็บ่ทันมีความคิดตรงนั้นเนาะเลยบอกเราว่าพ่อใหญ่ข้อยเก็บบักบลูเบอร์รี่มาหลายๆเนี่ยถ่ายรูปแล้วเอารูปไปแปะนำตามห้างแถวแถวหม่องอยู่นั่นมีสองห้างเนาะเอาไปแปะตามห้างแล้วเขียนอันเลขเบอร์โทรไว้คันผู้ใดอยากได้เขาเจ้าโทรมา มาดามว่า เพิ่นเลยเฮ็ดแล้วว่าก็ก็ได้ขายพี่น้องก็ได้ขายอีหลีนั่นล่ะ ขายบลูเบอร์รี่ปีแรกบ่ได้บ่ได้ไปไสเนาะบ่ได้มีงานเฮ็ดบ่ได้ อันนี้บ่ทันได้โรงเรียนรอรอรัฐบาลเขาสิแจกจ่ายโรงเรียนให้ต่างดาวแต่ละคนมันบ่แม่นแม้มีแต่ต่างดาวที่ติดตามสามีเขามาค่ะมันมีต่างดาวแบบ พวกค้อมหัวพวกอาระเบียพวกตัวดำมันเข้ามาหลาย คือรัฐบาลที่นี่เขาจะโอบอุ้มเอาพวก จังซี่ ทุกคนพี่น้องทุกคน ทุกคน ออกลูกมา เขาก็เลี้ยงเขาก็จ่ายเงินให้ลูกต่างหากจ่ายเงินให้พ่อแม่ต่างหากพี่น้อง คอเป็นหยังที่คนจังเข้ามาหลายก็ย้อนจังซี่ล่ะพี่น้อง บ่แม่นแต่เฉพาะพวกกันเฮาติดตามสามีมาเนาะค่ะเนาะ มาดามก็มาอยู่นี่ถามว่ามาดาม ดีใจบ่ที่ได้มาอยู่ฟินแลนด์ตอนแรกๆโอ้ยอยากไปพู้นแหล้ว สกอตแลนด์ฮอลแลนด์พู้นอยากไปจังซั่นพี่น้องคิดฝันอยากไปประเทศอังกฤษพู้น วันนี้พอได้มาอยู่นี่แล้วอ๋อ มันดีจังซี่นี่เอง สวัสดิการอิหยังก็ดีเบิดซุอย่างเนาะพี่น้อง ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของมาดามนะคะ คลิปนี้ก็คือแชร์ประสบการณ์ของตัวเอง นะคะ ที่โดนกับตัวเอง เพื่อจะให้เพื่อนๆพี่ๆรุ่นๆน้องๆเพิ่นหาเพิ่นมาต่างประเทศ ประเทศใดก็ตามแต่ดอกว่า อันคันสิส่งอิหยังเข้าไปนะถามสามีก่อนมันผิดบ่อย่าให้เป็นคือมาดามเด้อค่ะเด้อ เอาไว้พบกันคลิปหน้าเนาะค่ะคันถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้มาดามในเด้อค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ